ทุกคนวันนี้ทำเล่นทำอะไรนะ
บ้าน
ไม่ใช่บ้าน
เอ้ยไม่ใช่มันคืออะไรนะ โอ้ หลุมหลบภัยแม่
<laughs> จริงค่ะ หนีแม่หนีย่ามาทำค่ะ ส่วนพี่เขาก็ยังอยู่ครบกันนะคะ ส่วนพี่คนนี้3 คนเขานอนบน เปลนะคะ ส่วนด้านในจะมีโหลหมุน
ยกแก๊กก็
พิมพ์ โอ้ ใส่อะไรนะ เฮ้ยนี่คือโหลจุ่มพูดผิด ที่มันมืดอะ อย่างแรก
นี่นะคะน่ารักมากเลย
ไม่เก็บค่ะ
อย่างที่เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่น
เอ้ย
อันนี้เก็บค่ะเอาไว้บนนี้
ไม่เก็บค่ะ
ไม่เก็บเอาไว้บนนี้ค่ะ
เก็บค่ะเก็บค่ะเก็บค่ะ เหรียญ4 อันเก็บค่ะ อู้อันนี้สวยมากเลยนะ เพิ่งเห็น
เราเอามาใส่เอง
นั่นคือสั่งจากคนนี้นะคะ แค่1 บาทเองนะคะ
อันนี้ของเราอันนี้ก็ของเรา
ใครอยากสั่งก็
มาสั่งที่ TikTok เราได้เลยนะคะ
ไม่ใช่ TikTok นะคะ เขียนจดหมายแล้วก็มาส่งไว้ที่นี่นะคะที่ซับตะเมาค่ะ
สั่ง ไม่ใช่ที่หนองตะคุง
ถ้าพิมพ์จะไปเหรอ
หนองตะคุง
พิมพ์ไหน พิมพ์ลอง เน็กน้ำชื่อดิ น้ำชื่อ
อะไรนะ
เน็กน้ำชื่อ เน็กน้ำชื่อ
แนะนำชื่อ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิเชียรธิดาแสวงดนตรีค่ะ ชื่อเล่นหนูชื่อพีมค่ะ
ส่วนหนูยังไม่เคยบอกนะคะหนูชื่อนันทิตากิจรัตน์และหนูชื่อตอกแตกค่ะ แต่ในโรงเรียนหนูชอบล้อว่าติ๊กตอกค่ะ
ตลกมาก นี่ค่ะเรามารีวิว
ส่วนเพื่อนหนู แค่เดี๋ยวหนูจะไปบอกกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะคะ
นะคะ
มีนาฬิกาค่ะ หลุมหลบภัยมีนาฬิกาค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพังไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตลกมาก
หลุมหลบภัยเรามีที่ทิ้งขยะด้วยนะ
มันคือกล่องอันนี้นี่นะ
กล่องเราบูบู